มีเพียงคนหวาดระแวงเท่านั้นที่จะอยู่รอด แอนดี้ โกรฟนะครับได้เคยกล่าวไว้ว่า only the paranoid survive คือมีเพียงแค่คนหวาดระแวงเท่านั้นที่จะรอด ซึ่งหมายความว่าในโลกธุรกิจและชีวิตนะครับ ผู้ที่จะอยู่รอดหรือเติบโตได้คือคนที่ไม่เคยนิ่งนอนใจ โดยพวกเขาจะคอยระวังภัยคาดการณ์ความเปลี่ยนแปลง และพร้อมปรับตัวอยู่ตลอดเวลา หากประมาทหรือพอใจในความสำเร็จเมื่อไหร่ ก็จะเสี่ยงต่อการถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง นี่คือหลักการคิดที่ทำให้ Intel ครองอุตสาหกรรมชิปเซ็ตได้สำเร็จ แอนดี้ โกรฟนะครับเป็นอดีต CEO ของ Intel ผู้พลิกโฉมบริษัทจากการผลิตหน่วยความจำไปสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมไมโครโปรเซสเซอร์ เขาเกิดในฮังการีนะครับและอพยพมาอยู่อเมริกา ก่อนจะก่อตั้งบริษัท Intel ในปี 1968 ร่วมกับกอร์ดอนมัวร์และโรเบิร์ตนอยส์ โดยโกรฟขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดและแนวคิดว่าความหวาดระแวงสร้างความอยู่รอด ซึ่งจะช่วยให้ Intel เติบโตอย่างมั่นคงจนกลายเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีระดับโลก บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา